สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ วันนี้จะมาลองหูฟังตัวหนึ่งจาก Neolution E-Sport แบรนด์ไทยทำนะครับ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะน่าสนใจในแง่ของราคาครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่มาพร้อมกับความเบาครับ หูฟังตัวนี้ทาง Neolution เนี่ยเขาบอกว่าเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้น ใส่สบาย มีระบบเสียงที่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับ เป็น Virtual Surround และที่สำคัญไฟ อาร์ จี บี ด้วย ที่ครอบหูแบบผ้าป้องกันเหงื่อด้วยเหมาะสำหรับเราชาวไทยมากๆเลยนะครับ โดยหน้ากล่องของเจ้า Neolution E-Sport Nebula นะครับ เห็นว่าตัวนี้เป็นเจนใหม่ด้วย เพราะก่อนหน้านี้เคยมีตัว Nebula ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติมมานะครับ ด้านหน้าก็จะเจอกับตัวกล่องของหูฟังสีออกแนวส้มๆนะฮะ เป็นสีของทาง Neolution เขาอะเนาะ พร้อมกับสกรีนนะครับ ซึ่งเป็นสกรีนของตัวหูฟัง หูฟังก็จะเป็นหูฟังแบบครอบหูนะครับ ไซส์น่าจะค่อนข้างใหญ่ทีเดียว หน้ากล่องก็จะระบุการรองรับกับฮาร์ดแวร์เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Play สี่ Play ห้า Switch Xbox อะไรต่างๆ รองรับหมด รองรับระบบเสียงนะครับ เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Surround น้ำหนักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้น แล้วก็จะมีตรงนี้ระบุในเรื่องของฟีเจอร์เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเบานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาบอกว่าวัสดุดีขึ้นนะฮะ ใส่สบาย ป้องกันเหงื่อด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปล่งสีเปล่งแสงได้ แล้วก็จะมีฟีเจอร์นะครับ ตัดเสียงรบกวนด้วยนี่ครับ Active Noise Cancellation นะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าของพี่เถียนเขานะฮะ พี่เสถียรที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะฮะ และนี่จะเป็นตัว คิว อาร์ นะครับ รีวิวหูฟังใน สอง นาทีก็ไปดูกันก่อนใช้งานกันได้นะครับ ด้านหลังของตัวกล่องก็จะมีฟีเจอร์ระบุเอาไว้ โอ้ดีนะ ฟีเจอร์ระบุไว้ครบมากๆเลยนะฮะ มีในเรื่องของตัวหูฟังที่เป็นหูฟัง driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร speaker sensitive แบบ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดซิเบลนะครับ อิมพีแดนซ์ สามสิบสอง โอห์ม ตัวนี้ก็จะมีความยาวสายที่โคตรยาวเลยนะฮะ สองจุดสอง เมตรเลยทีเดียว ไฟ อาร์ จี บี หัวต่อเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ นี่ก็จะเขียนว่าการ support ได้หลากหลายฟีเจอร์นะครับ ขนาดของหูฟังนะฮะ สีไฟหน้าตานะครับ โอ้ ละเอียดดีกล่องใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะครับ เอาตรงๆเลยนะ ณ ตอนนี้ที่ลองแกะดูเนี่ย มันก็เบาจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูของจริงว่ามันจะเบาอย่างที่ทาง Neolution เขาเคลมมาหรือเปล่านะฮะ กล่องแกะออกมาจะเจอกับตัวหูฟังนะครับ แบบนี้ข้างในก็ ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้เลยจริงๆนะครับ มีตัวหูฟังแบบนี้มานะครับ แล้วก็เป็นสายของเขานะครับ อ่า เท่านี้นะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือตัวหูฟังนะครับกับตัวไมโครโฟน ซึ่งเป็นไมโครโฟนแบบถอดได้นะครับ มีตัวฟองน้ำนะครับ ซึ่งเป็นฟองน้ำสำหรับลดเสียงลมนะครับ พร้อมกับตัวไมค์ซึ่งมีตัวไฟแสดงสถานะตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่มาให้เลยเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก้านไมค์ก็ปรับระดับได้แบบนี้นะครับ ตัวหูฟังเอง เรามาดูคร่าวๆกันที่สายก่อน สายอยากให้เห็นตัวสายกันนะฮะ จะค่อนข้างหนามากนะครับ หนากว่าหลายๆแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวมานะฮะ ถักมาอย่างแน่นหนาสุดๆนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับ มีตัวกรองสัญญาณรบกวนด้วย หัวต่อเป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type A แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัว control นะครับ ที่เป็น online control แบบนี้นะฮะ control ในเรื่องของตัวเสียงนะครับ เป็น Wheels นะครับ เพิ่มลดเสียง mute ไมค์นะครับ รวมไปถึงปรับ อาร์ จี บี ที่เป็นโหมด อาร์ จี บี ได้เลยตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Nebula ตัวนี้มีซอฟต์แวร์ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวลองเสียบกับคอมพิวเตอร์ใช้งานดูกันสิ ว่าจะเป็นยังไง สายยาวมากนะฮะ สองจุดสอง เมตร ยาวสุดๆไปเลยฮะ โอ้ ซาร่า ไฟมาแล้ว นี่ครับ ตัวหูฟังนะครับ มีไฟเปล่งประกายมาแบบนี้นะฮะ นี่สองข้างนะครับ แล้วก็มีแถบเส้นด้านข้างโดยรอบนะครับ สีก็เอาตรงนะ ตัว อาร์ จี บี มันไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่นะครับ มันไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ สีก็ไม่ได้แผ่กระจายสวยอะไรมากนะ ก็ตามราคาเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็โอเคแหละนะครับ ตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่เขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมนะ ผสมกับตัวพลาสติกนะครับ น้ำหนักของเขาเบาจริงเบาจังเลยนะฮะ แข็งแรงไหม เดี๋ยวลองแหกให้ดู แหกกว้างเชียร์ บิด บิดได้ระดับหนึ่งนะครับ บิดชิมครีมจุ่มนมเป็นโอริโอเลยทีเดียว เออ หูฟังก็ได้อยู่นะ แข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็น head strap ตรงนี้นะครับ นี่รองศีรษะเอาไว้ ตรงนี้ แล้วก็จะมีด้านบนอีกอันหนึ่งเป็นก้านนะครับ ก้านหูฟัง เออ ก็โอเคอะดูโอเคสมราคาอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของ ear cap นะฮะ ear cap ของเขาจะเป็นแบบไฮบริดนะครับ นั่นก็คือเป็นตัวหนังผสมผ้าแบบ fabric นะครับ ซึ่งเขาบอกมาว่าตรงนี้จะระบายอากาศได้ดีนะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยเหงื่ออะไรต่างๆ มันจะไม่ไม่อบไม่อับนะฮะ เพราะว่ามันเป็นผ้าเนาะ ก็จะทำให้เราใส่สบายขึ้นแล้วก็เย็นขึ้นแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้ฟองน้ำค่อนข้างลึกนะฮะ ถ้าสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ระหว่างตัว driver กับตัว ear cap เนี่ยจะเห็นว่าลึกมากๆ ลึกสุดใจเลย หมายความว่าฟองน้ำมันฟูดีนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มอยู่นะครับ ผมไปแอบดูรีวิวอันเก่าๆมาจะเห็นว่า Nebula รุ่นเก่าฟองน้ำจะแข็งแต่ตัวนี้ผมถือว่านุ่มๆนะอ่าถือว่าโอเคเลย สีนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกโดยรวมของตัวหูฟังนะฮะตลอดทั้งตัวเลยนะฮะ พยายามสังเกตดูว่ามีตัวควบคุมอะไรต่างๆบนหูฟังเปล่า ซึ่งไม่มีนะครับ ไม่มีตัวควบคุมอะไรต่างๆมานะฮะ ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ เดี๋ยวลองปรับไฟดูผ่านตัว controller ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวลองดูกัน อ่า ก็จะเป็นปิดกับเปิดนะครับทำได้เท่านี้ ปิดกับเปิดนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูในซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเหมือนว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นปิดกับเปิด แค่นี้เลยนะครับทำได้เท่านี้ในส่วนของไฟนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ ซึ่งจะมีร่องตรงนี้เอาไว้เสียบไมค์ได้เป็นแอ่งขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ ลองใส่ดูสิอ๋อเออ เออ สบายจริง สบายจริง ใส่แล้วรู้สึกสบายเลยอะเพราะว่าหูฟังไม่ได้หนัก น้ำหนักอยู่ที่ตามที่เขาบอกมาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เออเว้ย มันครอบไปทั้งใบหูแล้วมันใส่สบายมากเลย ใช้ได้นะฮะ เรื่องความสบายใช้ได้ เรื่องไมค์ก็ปรับได้ ปรับองศาอะไรแบบนี้ได้ งึบงึบโดเดหรือจะหดลงหน่อย <laughs> โดเดโดเดแบบนี้นะฮะ หรือจะใกล้ปากขึ้นมาก็ได้ เออเว้ย ใส่สบายจริงๆ แล้วเหมือนเขาตัดเสียงรบกวนข้างนอกออกไปด้วยอะฮะ เออ ไม่ต้องปรับระดับแบบที่เป็นตัวสลักอะไรเลย อันนี้เขาปรับให้เองเข้ากับตัวศีรษะได้พอดี เออผมผมว่ามันใส่สบายจริงๆนะ นะฮะ มันใส่สบายมากเลย นี่ให้ดูกัน เดี๋ยวลองจะสั่นให้ดูนะว่าจะหลุดป่ะ โอเคนะ แน่นหนาอยู่ เผื่อฟังเพลงร็อก มาเพลงมา อืม มันมากนะฮะ เริ่มมึนแล้ว <laughs> โอเค ถือว่าใส่สบายจริงนะครับ แล้วตัดเสียงรบกวนภายนอกออกไปด้วย อย่างที่เห็นกันบนหน้ากล่องเขามีระบบตัดเสียงรบกวน เสียงแอร์ข้างๆ ตรงนี้ที่มันดังอยู่ก็หายไป เสียงดีดนิ้วก็ลดลงนะครับ ดีๆนะครับ แต่ไม่ดีอย่างหนึ่ง แม่เรียก พ่อเรียก ไม่ได้ยินอาจจะโดนตีก้นได้นะครับ ตรงนี้ <laughs> อ่ะ อันนี้คือในส่วนของตัวหูฟังนะครับ มันก็จะบิดตรงนี้ได้นิดนึงด้วยนะครับ เพื่อให้เข้ากับสรีระแล้วเก็บได้ง่ายนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงไมค์ผ่านการพูดแนะนำซอฟต์แวร์ไปด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในซอฟต์แวร์ Nebula Gaming ของ Neolution นะครับ หน้าตาของซอฟต์แวร์ก็เอาตรงๆเลยนะ บ้านๆมาเลยครับผม แต่ก็เรียกว่าปรับต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี คิว นะครับ ปรับ ที ดี ก็คือเป็นตัว เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลือกโปรไฟล์ให้ได้ถึง สี่ โปรไฟล์เลยสำหรับตัวเสียงของหูฟังนะครับ พร้อมกันนั้นจะมีโหมดที่เป็น เอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์ ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ ของตัวเสียงนะครับ ที่ทาง Neolution เขาจูนเอาไว้นะครับรวมไปถึงจะมีการปรับ mix นะครับ ซึ่งก็จะปรับ gain ของไมค์ได้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ไปจนถึง ถึงร้อยเลยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว Virtual Surround นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน และมีตัวที่เป็นเสียง เอฟเฟกต์ นะครับ อย่างเสียง
ผู้ชายนะฮะเสียงทุ้มๆ
เสียง
ผู้หญิงนะฮะ
เสียงสัตว์
ประหลาดนะครับผม
เสียงเด็ก
นะครับ ซึ่ง
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในขณะนี้เนี่ย ก็จะเป็นเสียงจากตัวหูฟังของ Neolution Nebula ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองพิจารณาดูกันนะ ฮ่าฮ่า สองคิวเรียบร้อยสำหรับ Neolution E-Sport Nebula ตัวนี้ครับ เฮ้ย มันดีกว่าที่คิดนะ ในเรื่องของเสียงในเรื่องของฟีเจอร์ที่เป็นซอฟต์แวร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นี่ผมชอบเลย ในอย่างการเล่นเกม Valorant ที่เมื่อกี้เล่นไป สอง คิวไปนะฮะ มันแยกทิศทางเสียงได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้ทำได้ดีไม่แพ้หูฟังแพงๆเลยเนี่ย ก็คือในเรื่องของการใส่สบาย มันสบายจริงๆนะฮะ มันสบายจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่โอเคแหละ มันอาจจะขัดใจผมนิดนึงก็คือตรงโลโก้ตรงนี้ แสงมันจ้าไปหน่อยแล้วโลโก้ผมว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะครับ ถ้าแบบมีลูกเล่นนะ แบบทำตรงนี้เป็นทึบๆเนาะ แล้วก็ใส่โลโก้เป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ โลโก้เฟี้ยวๆ มันจะทำให้หูฟังตัวนี้เฟี้ยวกว่านี้ขึ้นไปได้อีกเยอะเลย แต่ในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงในการเล่นเกมนะครับ พวก shooting แบบนี้เปิดเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ เฟี้ยวมากเลย ระบุทิศทางนะครับ สูง ทางขวา ซ้ายล่างอะไรแบบนี้ระบุได้ค่อนข้างแม่นยำทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเอาไปดูหนังไม่ต้องเปิด เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ จะฟินมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่านะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งในเรื่องของการใส่สบาย ทั้งในเรื่องของวัสดุที่โอเค สมราคาเลยนะ ชอบมากเลยอะ ความยาวของสายมันเนี่ย สายถือว่ายาวแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานมากๆ อาจจะมีนิดนึงตรงในเรื่องของดีไซน์ตรงนี้นะครับ ที่มัน ส่วนตัวนะมันมันเยอะไปนิดหนึ่งในเรื่องของไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันปรับไฟตรงนี้อะไรมากไม่ได้ ถ้าปรับตรงนี้ได้อีกหน่อยนึงเนี่ยผมว่าจะ perfect มากๆ แต่ในเรื่องของการใส่สบายย้ำอีกทีว่ามันใส่สบายจริงๆนะคุ้มราคาจริงๆสำหรับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่จ่ายไป แต่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไปลองของจริงกันดูก่อนนะครับว่ามันใส่สบายจริงเสียงโอเคจริงนะครับฝากไว้แล้วกันสำหรับ Neolution E-Sport นะครับ Nebula อีกหนึ่งหูฟังที่ น่าสนใจนะกับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ มีซอฟต์แวร์ปรับแต่งอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับลองไว้เป็นทางเลือกกันแล้วกันนะฮะขอบคุณ Neolution E-Sport ที่ส่งหูฟังมาให้ได้ลองกันใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ